เมื่อวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายทวีพงษ์วิชัยดิษฐ ผู้ว่าการการเคหะแห่งชาติ เป็นประธานเปิดกิจกรรม Kick off เคหะรักษ์สิ่งแวดล้อม ภายใต้โครงการบริหารจัดการขยะอย่างมีประสิทธิภาพ และโครงการสำนักงานสีเขียว Green Office โดยมีนายดุลมนชัยวิวัฒน์บวรวงศ์ รองผู้ว่าการการเคหะแห่งชาติ พร้อมด้วยผู้บริหารและผู้ปฏิบัติงานการเคหะแห่งชาติที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมกิจกรรมดังกล่าว เพื่อเป็นการส่งเสริมองค์ความรู้ให้กับผู้ปฏิบัติงานของการเคหะแห่งชาติ และสร้างความตระหนักถึงความสำคัญในการรักษาสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนต่อไป ณ บริเวณสวน สองร้อย ปี การเคหะแห่งชาติ สำนักงานใหญ่